สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสื่อยอดนักสืบครับ รายการของเรานะครับเปิดโอกาสให้คนหูหนวกและคนตาบอดครับได้มาประชันความสามารถบนเวทีเดียวกันนะครับและวันนี้เรามีพี่จอยเป็นล่ามภาษามือครับ
สัปดาห์ที่แล้วนะคะเป็นการแข่งขันเก็บคะแนนในรอบที่ 3 ของคนหูหนวกค่ะ แต่ละคนนะคะก็นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมนะคะมาตอบคำถามจากคณะกรรมการ ผ่านการคิดวิเคราะห์ การ์ตูนนี่ลุ้นมากเลยนะคะสำหรับทุกคน
ใช่แล้วครับการ์ตูนนี่ก็แบบว่าตื่นเต้นไม่แพ้กันครับสำหรับวันนี้ครับเป็นคิวของผู้แข่งขันคนตาบอดครับเชื่อว่าวันนี้ต้องเป็นแบบ สนุกแล้วก็เข้มข้นไม่แพ้กันครับ
ใช่เลยครับ แต่ว่าเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นคูณ 2 นะครับ เริ่มต้นวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูผลคะแนนสะสมของผู้เข้าแข่งขันกันก่อนนะครับ
เห็นคะแนนแล้วนะคะ กดดันจริงๆค่ะ แต่ว่าที่กดดันมากกว่าคะแนนก็น่าจะเป็นคณะกรรมการเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เรามีกรรมการ 3 ท่านเหมือนเดิมนะครับ ต้อนรับนะครับ พี่ตรีนะครับ พี่ตงเหน่งแล้วก็น้องทัน สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ
เขาบอกว่ากรรมการกดดันผู้เข้าแข่งขันนะฮะพี่ตี
ใจดีนะครับ ถ้าดูจากคอมเมนต์ผมต่างๆ นานามานี่โอ้ค่อนข้างใจดีนะครับ แล้วก็ได้คุยกันเรื่องของหลักการในการรู้เท่าทันสื่อนะครับ ก็คิดว่า ถามว่ากดดันไหม ต้องถามคนนี้ดีกว่าครับ
ตัวพี่กดดันหรือว่าพี่ไปกดดันใครหรือเปล่าเอา
เอาตัวพี่กดดันไหม
ทั้งสองอย่าง
อ๋อ
ตัวพี่กดดันไหมครับ
ตัวพี่กดดันในแง่ที่ว่าพี่คาดหวัง พี่เป็นคนที่คาดหวัง เพราะว่าอยากให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยได้ประโยชน์มากที่สุด
ดูเหมือนจะกดดันแต่ให้คะแนนเยอะนะ
ใช่ เป็นคนปล่อยคะแนน
น้องทันล่ะน้องทันล่ะ
จริงๆแล้วอยากบอกผู้เข้าแข่งขันว่าเราก็มีการแบบเรียกว่าบอกโพยคำตอบไปหลายครั้งเหมือนกัน ถ้าแบบใครจำเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อที่เราแบบว่าได้มีการอบรมไปคือคำตอบมันอยู่ในนั้นหมดเลย เพียงแค่เราแบบศึกษาเพิ่มเติมหรือเรากลับไปทบทวนอย่างเงี้ยค่ะทันเชื่อว่าทุกคนตอบได้ทุกตัวอย่างหรือทุกโจทย์แน่นอน
ครับเป็นไงทอฟฟี่
ผมว่าจริงๆคนที่กดดันผู้เข้าแข่งขันมากที่สุดคือพี่แคนนี่แหละ
เอาทำไมผมอะกลับไปที่ผมได้ไง
ก็ให้เขา30 วินาทีอะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
ใช่ใช่
ให้เขาลุ้นโจทย์ค่ะ
เออใช
โจทย์ข้อที่หนึ่ง่ข้อที่สอง
เอาตายละทอฟฟี่เราไปต่อกันดีกว่า
เราไปต่อดีกว่าเราปล่อยกรรมการไว้ตรงนี้ดีกว่า
โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปเจอกับผู้เข้าแข่งขันของเรานะฮะ3คนแรกมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันหน่อยนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมเอ๋ครับ
สวัสดีครับผมปลั๊กไฟครับ
สวัสดีค่ะ หนูเดียวนะคะ
ปรบมือต้อนรับหน่อย ซึ่งโจทย์ของเรานะครับจะเป็นเหตุการณ์จำลองตัวอย่างจากสื่อต่างๆนะครับซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถคิดวิเคราะห์ไปพร้อมกับผู้เข้าแข่งขันของเราได้เลยนะครับกับช่วงนี้ครับสืบวิเคราะห์สื่อ
สวัสดีครับ กลับมาช่วงท้ายของรายการกระพือข่าว เป็นรายการที่จะพาทุกคนนะครับ มากระพือข่าวโดยทั่วกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับคุณแบมบูนะครับซูเปอร์สตาร์ดังของเมืองไทย ในช่วง part ที่แล้วนะครับ เราได้คุยเรื่องมรสุมชีวิตของคุณแบมบูมาแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมสงสัยว่าคุณแบมบูทำยังไงครับ ให้คุณแบมบูกลับมาโลดแล่นในวงการได้อีกครั้งครับ
ก็อย่างที่บอกตอนแรกนะคะว่าห่างหายไปนานค่ะแล้วก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยค่ะ ก็เลยมันมีจุดหนึ่งที่ทำให้อยากกลับเข้ามาสู่ในวงการนะคะก็เลย ทำทุกวิถีทางค่ะให้ตัวเองดูดีขึ้นให้ตัวเองสวยขึ้นแล้วจะบอกก่อนเลยว่าตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยนะคะแล้วก็ต้องเลี้ยงพ่อแม่อีกค่ะยังไงก็ต้องกลับเข้ามาสู่ในวงการค่ะแล้วก็ได้มาเจอครีมค่ะทีจีน่าตัวนี้เลย
อ๋อใช้กระปุกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะก็คือบังเอิญเจอจากเพื่อนที่แนะนำมาค่ะเขาบอกว่ามีสารสกัดนะคะจากโสมนะคะที่ยอดเขาสูงเลยแล้วนี่ก็เลยแบบว่า เฮ้ยตอนแรกจะไม่เชื่อแต่ก็ต้องเชื่อค่ะพอได้ทดลองใช้แล้วมันดีจริงๆค่ะ
พอใช้แล้วเป็นไงบ้างครับ
ใช้แค่3วันค่ะหน้าเนียนใสนะคะแล้วก็ขาวเนียนแล้วก็แบบหน้าเรียวกระชับค่ะที่สำคัญเหนียงหายแล้วก็ริ้วรอยจุดด่างดำก็หายไปหมดเลยค่ะจนตอนนี้ก็เลยได้กลับเข้ามาสู่วงการแล้วก็มีงานเข้ามาทุกวันเลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เพียงแค่ครีมกระปุกเดียวนะครับ สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณแบมบูได้ถึงขนาดนี้ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะครับ สนใจนะครับครีมทรีจีน่ากระปุกนี้นะครับ สามารถติดต่อเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ได้ดูโจทย์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงคำถามของเราครับ ตื่นเต้นไหมฮะ ตื่นเต้นยิ่งชอบเลยผมชอบเลยนะฮะ ตั้งใจฟังคำถามให้ดีนะครับคำถามก็คือ จากสถานการณ์จำลองเมื่อสักครู่นี้ ตรงกับหลักการรู้เท่าทันสื่อข้อใด และบอกเหตุผลหรือว่าข้อสงสัยมาอย่างน้อย 3 ข้อ คนแรกคือพี่เอนะครับ 30 วินาทีนะครับ พร้อมนะครับ แต่พร้อมแล้วจับเวลาเริ่มครับ
ก็คือเรื่องของการคิดก่อนเชื่อนะครับในข้อที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องของการข่าวลวงครับก็ข้อสังเกตก็คือข้อที่ 1 ไม่ได้มีการหลักอ้างหลักฐานทางวิชาการนะครับแล้วก็ข้อที่ 2 มีเรื่องของการโยงข้อมูลที่มั่วไปมั่วมาแบบว่าอ้างหลักฐานแบบไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับส่วนอีกข้อนึงก็คืออาจจะมีในเรื่องของการที่เรานั้นไม่ได้แบบมีการจัดเตรียมในเรื่องของการอ้างอิงที่ชัดเจนนะครับว่าหลักฐานโอ้ยตื่นเต้น เรื่องนี้นะครับก็ อยู่ในเงื่อนไขของการที่ว่า
หมดเวลา
โอ้โห
อ่ะเรียบร้อยครับ
ผมนึกข้อ 3 ไม่ออกเกือบตาย
อ่ะถือว่าตอบเรียบร้อยนะครับ ถึงคิวของปลั๊กไฟนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มครับ
ครับก็จะผิดเกี่ยวกับการโฆษณาเกินความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าอันดับแรกเนี่ยใช้แค่ 3 วันเนี่ยก็เห็นผลทันทีนะครับ แล้วก็ เรื่องของราคานะฮะแล้วก็มีเรื่องของที่แบบแรงจูงใจที่จะทำไปสู่ของ ความผิดหรือว่า ตรงกฎหมายนะฮะเพราะว่ามีการโฆษณาเกินความเป็นจริงของสรรพคุณผลิตภัณฑ์ของ ครีมทาหน้าตัวนี้นะฮะ ก็ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ30 วินาทีเหมือนเดิมนะครับหนูเดียว พร้อมแล้ว เริ่มครับ
เป็นการโฆษณาสินค้าผ่านรายการทางโทรทัศน์ค่ะ สิ่งที่หนูสงสัยมีอยู่ 3 ข้อก็คือ ราคาสินค้าไม่มีค่ะ ที่ไปที่มาไม่ชัดเจน แล้วก็ มัน 3 วันมันน่าจะเป็นคำโฆษณาเกินจริงอะค่ะ ซึ่ง ถ้าเราเป็นผู้บริโภค ข่าวโฆษณาชิ้นนี้เนี่ยเราก็จะต้องพิจารณาก่อนว่า เราควรจะซื้อดีไหมเพราะรายละเอียดไม่มีอะไรเลยมีแค่เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียว
หมดเวลา ปรบมือครับ ถือว่าตอบไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวต้องไปถามกรรมการของเรากันหน่อยนะครับ อ่ะเริ่มต้นขอไปที่พี่ต้องเหน่งนะครับเมื่อกี้เห็นปรบมือเสียงดังเลยฮะ
ถือว่าทั้งสามท่านทำได้ดีมากนะคะ ตอบตรงนะคะข้อ คำตอบคำแรกเนี่ยคือตรงประเด็นเลยนะคะใช่ไม่ใช่ อย่างเช่นคุณเอ๋เนี่ยนะคะคุณเอ๋น่าจะให้รายละเอียดได้มากกว่านี้นะคะที่ เป็นการลงลึกไปในรายละเอียดนะคะคุณเอ๋อาจจะ ตื่นเต้นยังตกใจอยู่นะคะจริงๆบอกไปได้เลย ส่วนปลั๊กไฟเนี่ย ตอบตรง แล้วก็ ครบถ้วนนะคะตอบได้ดีมาก เช่นเดียวกับหนูเดียวเหมือนกันนะคะ ก็ชื่นชมทั้ง 3 ท่านค่ะ
ครับน้องทันครับ
ทั้งสามท่านเริ่มปรับตัวได้ แล้วก็มีการเอาคอมเมนต์ของทั้งเราสามคนนะคะนำไปแบบว่าปรับใช้ เพราะว่าอย่างของพี่เอเองเมื่อกี้คือ พอจบคำถามก็คือเข้าประเด็นเลย แล้วก็แบบว่าสามารถหยิบยกประเด็นมาแล้วก็มีตัวอย่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแต่ว่าตอนสุดท้ายจะแบบเหมือนตกใจในเรื่องของเวลา มีความหลุดบ้างเล็กน้อย
เวใหม่แล้วไม่คุ้นกับการใช้เวนี้เท่าไหร่
อ๋อโอเคแต่เป็นเวที่ดีแล้วค่ะ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
ครับพี่ติ๊กครับ
คำสำคัญมาครบทั้ง 3 คนเลยนะครับ พี่เอ๋มาช้านิดนึงกำลังลุ้นอยู่ว่า 30 วินาทีจะมาไหมเนี่ย สุดท้ายก็มานะคำว่าชวนเชื่อนี่ถ้าไม่มานี่คือแบบว่าโดนตัดคะแนนไปนิดนึงนะครับสำหรับปลั๊กไฟหนูเดียวไม่ต้องบอกเลย สมบูรณ์ครบถ้วนมากๆเลยนะครับสองคนแสดงศักยภาพได้สุดๆมากนะครับ ครั้งนี้ขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นการเปิดได้ดีปรบมือว้าว แต่ลืมนะครับว่านี่เพียงแค่ 3 คนแรกเท่านั้นยังมีผู้เข้าแข่งขันอีกเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปพบกับผู้เข้าแข่งขันชุดต่อไป
สวัสดีครับผมไบร์ทครับ
สวัสดีครับ ผมเม้งนะครับ
สวัสดีค่ะ วิค่ะ
มีเวลา 30 วินาทีเหมือนเดิมนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มครับ
ครับจากการนำเสนอข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ทำให้เราได้เห็นนะครับถึงการโฆษณาที่อาจจะเป็นในรูปแบบส่วนของการโฆษณาเกินจริงหรือโฆษณาแฝงนะครับซึ่งเห็นข้อมูลต่างๆมากมายจากพิธีกรแล้วก็แขกรับเชิญเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันว่าเป็นพิธีกรแล้วก็แขกรับเชิญที่มีชื่อเสียง อันนี้อาจจะทำให้แบบผู้ที่รับฟังนะครับอาจจะแบบคล้อยตามได้ง่ายด้วยแล้วก็มีการใช้คำต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นแบบ
หมดเวลาโอ้ยคนแรกนะฮะ
กำลังมา
<laughs> ตอบไปที่เรียบร้อยครับต่อไปเป็นคิวของคุณเม้งครับ พร้อมแล้วเริ่ม
เป็นโฆษณาชวนเชื่อนะครับ โดยข้อสังเกตคืออาศัยดาราที่มีความได้ยอมรับจากสังคมมาชวนให้เราเชื่อ แล้วก็เอาสินค้ามานำเสนอโดยผ่าน ประวัติของดาราว่า มีประวัติยังไงมาชวนเชื่อเรานะครับ ก็ควรจะไปตรวจสอบสินค้าจากอย.นะครับ ว่าสินค้าตรงนี้มันถูกหลักอย.หรือเปล่า แล้วก็ดูว่ามันมีคุณภาพจริงหรือเปล่า อย่าเพิ่งเชื่อง่ายนะครับ ถามตัวเองก่อนที่จะซื้อนะครับ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆครับสวัสดีครับ
หมดเวลาพอดีเลยฮะ ถือว่าตอบได้ครบถ้วนนะครับ คนต่อไปครับวิมีเวลา 30 วินาทีนะครับ พร้อมแล้วเริ่ม
ค่ะตรงกับการโฆษณาชวนเชื่อนะคะแล้วก็เรื่องของโฆษณาแฝงในรายการ Variety Talk Show ค่ะแล้วก็3อย่างนะคะคำตอบที่2ก็คือ เป็นการ เรื่องของเคลมค่ะสินค้าเกินจริงนะคะ TG หน้านะคะ ทางผู้ใช้จริงอะค่ะเขาเคลมว่าขาวแล้วก็กระชับนะคะและใช้แค่3วันเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะคะอันนี้ต้องมีสติไว้ก่อนเลยอันดับแรกถ้าอยากใช้จริงนะคะต้องดูรีวิวค่ะแต่3วันเนี้ย
หมดเวลา
นะคะ
เดี๋ยวฟังกรรมการกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างรอบนี้ขอเริ่มต้นที่น้องทันครับ
ชื่นชมทั้ง3ท่านนะคะสามารถ เรียกว่าควบคุมเวลาได้ค่อนข้างดีเลยพอเวลาเริ่มก็คือทุกคนสามารถแบบว่าบอก keyword หรือว่าสิ่งสำคัญที่เป็นประเด็นของคำตอบในคำถามได้อย่างชัดเจนนะคะแต่อาจจะมีของทางพี่ไบรท์ที่อาจจะแบบไม่ทันบ้างในช่วงท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถือว่าค่อนข้างที่จะครอบคลุมกับคำตอบที่เราต้องการนะคะ
ขอบคุณมากครับ พี่ต้องเหน่งครับ
อย่างที่น้องทันบอกคุณใบอาจจะ เรียกว่าเป็นม้าตีนปลายนะคะตอนต้นอาจจะเริ่มช้านิดนึง <laughs> เลยทำให้ขาด ตัวอย่างที่3ไปนะคะในตอนท้ายไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราค่อยๆไปเรียบเรียงแต่ถือว่าคำตอบหลักตอบได้จับประเด็นได้วิเคราะห์ได้อันนี้ดีนะคะส่วนคุณเม้งกับคุณวิคือ ดีมากนะคะตรงตอบตรงตรงเป๊ะ
ขอบคุณมากครับ พี่ตรีครับ
ใครบอกว่าผู้เข้าแข่งขันกดดันนะไม่กดดันเลยนะฮะรู้สึกว่าทั้ง 3 คนแบบว่าโหศักยภาพสูงมากในการที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อแล้วก็ทบทวนจากสิ่งที่ได้อบรมได้คุยกันมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรู้เท่าทันสื่ออย่างวิเองแล้วก็พี่เม้งเนี่ยครับก็ได้ตอบรายละเอียดค่อนข้างที่จะแบบว่าชัดเจนเนาะแล้วไบรท์กำลังมาละเหลืออีกนิดนึงไปทวนกว้างๆเยอะไปนิดนึงนะครับเพียงแต่ว่าก็ยังมีประเด็นที่เป็นคำสำคัญที่ค่อนข้างครบถ้วนเหมือนกันครับขอบคุณครับ
ถือว่าดีครับปรบมือครับผม ถือว่าผู้แข่งขันในรอบนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับไม่รอช้าครับไปเจอกับผู้เข้าแข่งขันชุดต่อไป
สวัสดีค่ะเกรซค่ะ
สวัสดีค่ะดาด้าค่ะ
สวัสดีครับผมบอยครับ
30 วินาทีนะครับเกรซ พร้อมแล้วเริ่มครับ
ค่ะจะเป็นการรู้เท่าทันสื่อเกี่ยวกับ สื่อโทรทัศน์สื่อทีวีแล้วก็แบบเป็นการโฆษณาเกินจริงค่ะเพราะว่า ข้อสังเกตเนี่ยคือจะเป็นแบบว่า บอกว่าใช้ครีมแล้วจะทำให้แบบ ริ้วรอยหายโบท็อกหายแบบอะไรนะริ้วรอยหายแบบเหนียงหายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแบบเขาไม่ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ไม่เชื่อค่ะเขาต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ต่อไปก็พูดถึงเรื่องแบบ จากครีมกระปุกเดียวคือมันไม่สามารถเป็นไปได้
โอเคนะโอเคนะคนแรกผ่านมาแล้วครับเกรซครับ อ่ะต่อไปครับคือคิวของดาด้าครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
การรู้เท่าทันสื่อในข้อของโฆษณาชวนเชื่อค่ะ เพราะว่า คนเราเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองอยู่แล้ว คนเราถ้ารักสุขภาพหรือว่าแบบถ้าอยากมีงานหรือว่าแบบอะไรอย่างงี้ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอค่ะ แต่ว่าสินค้าหรือว่าอะไรที่เป็นโฆษณาชวนเชื่ออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรา เข้าใจสื่อหรือว่าแบบ เข้าถึงสื่อตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะไม่เชื่อกับโฆษณาสินค้าตัวนั้นแล้วเราจะรอบ
หมดเวลาแหมพอดีเลย เอาแล้วผ่านไปเรียบร้อยต่อไปครับถึงคิวของบอยครับ พร้อมแล้วเริ่มเลย
อันดับแรกนะครับก็จะเป็นโฆษณาที่แฝงมาในรายการของข่าวนะครับ ถ้าสังเกตดูดีในนี้จะมีโฆษณาที่อาจจะดูเหมือนจะชวนเชื่ออยู่ 2-3 จุดนะครับจุดแรกก็คือ โสมแดงที่มาจากเขาสูงอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาไหนนะครับแล้วโสมก็ไม่รู้ว่าโสมอะไรด้วยนะครับแล้วก็ ครีมนะครับควรจะ เปลี่ยนได้แค่เฉพาะสภาพของผิวหน้านะครับไม่ควรจะเปลี่ยนรูปหน้าได้นะครับที่บอกว่าใช้แล้ว หน้าเรียวขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อีกอันหนึงคือว่าเวลาที่ใช้ครับมันค่อนข้างที่จะนานค่อนข้างจะเร็วไปครับภายใน3
หมดเวลา
ว้าว
ถือว่าตอบกันได้คล่องแคล่วทั้ง 3 คนนะครับเดี๋ยวฟังกรรมการกันหน่อยดีกว่ารอบนี้ขอเริ่มต้นที่พี่ตรีครับ
ทุกคนจับประเด็นแล้วก็ได้คำสำคัญที่เป็นเรื่องของการรู้เท่าทันสื่ออย่างครบถ้วนนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะต้องชมพี่บอย ตอบแบบกระชับแล้วก็ตรงทุกอย่างทุกประเด็นนะครับตอบคำถามเป็นข้อ1และข้อ2ที่บอกถึง3เรื่องแล้วก็ในแต่ละเรื่องนี่คือถอดมาจากคำนั้นเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ พี่โต้งเหน่งครับ
นี่คือตัวอย่างของคนที่จะได้คะแนนเต็มจากพี่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้คะแนนเต็มให้ดูตัวอย่างจากบอยไว้ ทำไมพี่จะบอกเหตุผลนะคะคำถามข้อที่1เป็นการรู้เท่าทันสื่อในแบบใดนอกจากที่จะบอกว่าแบบใดแล้วบอยยังบอกด้วยว่าเป็นประเภทของ โฆษณาสินค้าผ่านรายการโทรทัศน์ซึ่งเป็นโฆษณาแฝงแล้วก็ตอบ 2.1 นะคะข้อสังเกต3ข้อมีอะไรบ้างอันนี้คือตอบ ได้ทั้ง ข้อที่ควรสังเกตแล้วก็ให้รายละเอียดด้วยอย่างเช่นว่า ครีมถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้แค่สภาพผิวไม่สามารถจะเปลี่ยนรูปหน้าได้อันนี้คือโอ้โหฟังแล้วแบบ เขาคิดไปไกลกว่าเราอีก
ขอบคุณครับ น้องทัน
คุณเกรซเองอะค่ะก็คืออาจจะมีการแบบว่าไม่ได้ไล่ลำดับ 1 2 3เนาะแต่ว่ารายละเอียดก็คือใส่มาให้เราแบบเข้าใจได้อย่างชัดเจนนะคะส่วนทางของพี่ดาด้าค่ะก็อาจจะมีความตื่นเต้นบ้างเล็กน้อยเนาะในช่วงท้ายก็อาจจะมีการแบบว่าหลุดในของประเด็นไปบางเล็กน้อยอาจจะแบบ ใน3ข้อมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่าทันชื่นชมตรงที่เขาก็พยายามให้เหตุผลแล้วก็ให้ความคิดเห็นของเขาอย่างเต็มที่ก็ชื่นชมทั้ง3ท่านมากๆเลยค่ะ
ถือว่าทำได้ดีนะครับวันนี้ ผู้เข้าแข่งขันของเรายังไม่หมดนะครับไปพบกับผู้แข่งขันในชุดต่อไป
สวัสดีค่ะเอค่ะ
สวัสดีค่ะป๊อปแป๊บค่ะ
สวัสดีครับตินตินครับผม
พี่เอมีเวลา30วินาที พร้อมแล้วเริ่มครับ
ก็จะเป็นข้อที่ว่าสื่อ โฆษณาขายแฝงนะคะสื่อทาง รีวิวทีวีโทรทัศน์นะคะเราก็ ตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมที่ สินค้าตัวนี้เพียงแค่เราทาแค่3วันแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น ก็ไม่น่าจะเป็นจริงนะคะก็อยู่ในข้อเกินความเป็นจริง ชวนเชื่อนะคะแล้วสินค้าที่ว่ามาตั้งข้อสังเกตว่า
หมดเวลา
ได้โสมแดง
โอ้ยกำลังต่อไปคิวของป๊อปแป๊บครับ มีเวลา30วินาทีนะครับพร้อมแล้วแหละเนาะเริ่มครับ
ค่ะหลักการในการรู้เท่าทันสื่อนะคะในเรื่องของโฆษณาเกินจริงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการ โฆษณาแฝงทางทีวีนะคะเพราะว่าในเรื่องของตรงนี้นะคะมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่ครีมจะใช้เวลาแค่3วันในการลดเหนียงนะคะแล้วก็ในเรื่องของดาราจะกลับมาดังได้เพราะว่าใช้ครีมกระปุกเดียวมันก็อาจจะ เป็นไปไม่ได้มันต้องมีปัจจัยอีกหลายๆอย่างแล้วก็ในส่วนของ ข้อที่3ก็คือในเรื่องของ
หมดเวลาด้วย ไม่ทันนะข้อที่ 3 ต่อไปครับตินตินครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ
ครับผมก็รายการนี้นะครับก็ได้เชิญผู้สัมภาษณ์มาสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งเข้าข่ายเรื่องเกี่ยวกับการโฆษณาแฝงทางโทรทัศน์นะครับ ก็ เหตุผลก็คือนะครับตอนแรกเขาก็ สัมภาษณ์เกี่ยวกับ ไม่อยู่วงการบันเทิงมานานแต่ว่าพอใช้ครีมตัวนี้ก็ ทำให้ เขากลับมาในวงการได้อีกครั้งหนึ่งครับซึ่งเป็น เรื่องที่อาจจะ ไม่ควรเชื่อ 100% นะครับ แต่ว่า
หมดเวลาโอ้ย เอาละฮะ ตอบไม่ทันหลายคนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวฟังกรรมการหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเริ่มต้นที่น้องทันครับ
เหมือนทั้ง3คนจะตื่นเต้น <laughs> แล้วก็จะมีการนึกถึงประเด็นเนาะที่จะต้องตอบภายใน30วิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ชื่นชมที่ทั้ง3ท่านก็คือพยายามหา keyword แล้วก็ตอบได้ตรงประเด็นทั้ง3ท่านเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของเวลาที่ทำให้เราไม่สามารถตอบได้ทันในตัวอย่างให้ครบทั้ง3ข้อค่ะ แต่ก็ถือว่าอธิบายในรายละเอียดมุมมองได้ดี
ขอบคุณครับ พี่ตรีครับ
จริงเวลา 30 วินาทีเนี่ยนะครับเป็นเวลาที่สะท้อนกับชีวิตจริงของเรานะครับในการเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อเหมือนกันเนาะเพราะว่าเวลาเรารับสื่อเข้ามาเนี่ยสื่อค่อนข้างจะมาหาเราหลายทิศทางนะครับแล้วก็ รวดเร็วมากๆนะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เราจะคิดแล้วก็เราจะเอ๊ะเราจะเอะใจแล้วเราจะวิเคราะห์เนี่ยมันก็สะท้อนกับกระบวนการ ที่เราเล่นเกมแบบนี้เหมือนกันนะครับซึ่ง ถ้าเราไม่ตั้งสติดีๆเนี่ยเราอาจจะไม่เข้าใจแล้วเราไม่สามารถที่จะวิเคราะห์มันได้นะครับ
ขอบคุณครับพี่โต้งเหน่งครับ
ในชีวิตจริง เวลาที่เขาจะทำโฆษณา ออกทางโทรทัศน์เขาก็ใช้ 30 วินาทีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่า 30 วินาทีเนี่ย เป็นระยะเวลาที่ นานแล้วนะ ที่สำคัญไปกว่านั้น เวลาที่ call center โทรหาคุณนะคะ
อืม
บางทีเขาใช้เวลาไม่ถึง 30 วินาทีด้วยซ้ำนะคะ ในการที่จะพูดอะไรก็ตามให้คุณ ไปกด ไปโอนไปหลงเชื่ออะไรเขานะคะพอเราฟังปุ๊บ มันต้องเอ๊ะเลยคำไหนเอ๊ะ ต้องตอบคำนั้นเลยนะคะทั้ง3ท่านตอบคำถามแรกได้ตรงแล้วนะคะเหลือแต่ว่ารายละเอียดเท่านั้นเอง
ขอบคุณครับ ตอนนี้ถือว่าแข่งกันครบถ้วนทั้ง 12 คนแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปไปดูเฉลยกันดีกว่านะครับขอเชิญผู้แข่งขันทั้งหมดนะฮะขึ้นมาบนเวทีเลยครับ คำถามก็คือจากสถานการณ์จำลองเมื่อสักครู่นี้ตรงกับหลักการรู้เท่าทันสื่อข้อใด และบอกเหตุผลหรือว่าข้อสงสัยมาอย่างน้อย 3 ข้อ ตอนนี้มาบนเวทีกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวฟังเฉลยกันหน่อยว่าเอ๊ะคำตอบจริงๆเนี่ยเป็นยังไงกันแน่ครับ เชิญครับ
คำตอบของวันนี้นะครับก็คือเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อนะครับในเรื่องของการโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง วันนี้เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับ ซึ่งมีข้อสังเกตหลาย ๆ ข้อเลยนะครับ หลาย ๆ คนจริง ๆ แล้วว่าตอบตรงประเด็นมากเอาคำตอบมาเป็นคำเฉลยได้เลยนะพี่ตรงครับ เช่นเรื่องของการใช้เทคนิคของการแฝงการโฆษณานะครับ จริง ๆ ใช้ คล้ายๆ ดารานะครับอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมารีวิวสินค้าเนี่ยนะครับก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ในหลาย ๆ รายการนะครับ รวมถึงสรรพคุณของเครื่องสำอางเนี่ยนะครับ ก็หลายคนก็ตอบนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างร่างกายเนี่ยไม่สามารถทำได้เนาะเรื่องของการทำให้ขาวนะจริงๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าโครงสร้างร่างกายสีผิวของมนุษย์เนี่ยนะครับก็เป็นสีผิวแบบหนึ่งอยู่ดีๆเครื่องสำอางที่จะเอามาทาเสร็จแล้วมันจะทำให้จากผิวสีคล้ำเป็นสีขาวแบบนี้พูดถึงเรื่องโครงสร้างร่างกายทำให้เหนียงหายไปหน้า V shape เรียวไปอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะการไปบอกถึง 3 วัน 7 วันอะไรเงี้ยโอ้โหมันแบบดีเกินไปนะครับ รวมถึงจริงๆแล้วก็มีข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยครับตัวผลิตภัณฑ์จะมีโสมแดงมาจากไหนก็ไม่รู้อ้างอิงอะไรก็ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นข้อสังเกตต่างๆ เหล่านี้ที่ค่อนข้างชัดเจนที่หลายคนตอบได้ชัดเจนมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้นะครับเป็นการตลาดแบบตรงนะครับ ซึ่งเข้ามาเคาะหาเราในหน้าจอทีวีนะครับหรือว่าจริงๆเราก็อาจจะได้ยินในวิทยุด้วยก็ตาม หรือว่าจริงๆแล้วทางสื่อออนไลน์ก็ตามนะครับ เรื่องแบบนี้นะครับ ถ้าเจอถือว่าเป็นความผิดทางกฎหมายด้วยนะ ที่บอกสรรพคุณคุณประโยชน์เกินจริง สามารถที่จะร้องเรียนไปที่อย.ได้นะครับอย.สายด่วนนะครับ1556นะครับ ถ้าเจอในสื่อวิทยุโทรทัศน์นะครับ ก็ร้องเรียนที่สำนักงานกสทช.ได้
ครับ
1200 นะครับ
โอเค ขอบคุณมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ตอบตรงเยอะมากนะ
เรารู้คำเฉลยกันไปแล้วนะคะ ผู้เข้าแข่งขันก็น่าจะพอเดาคะแนนของตัวเองได้ละค่ะ
นี่แหละฮะไม่ต้องเดาแล้วครับ เพราะว่าทีมงานของเรารวบรวมมาให้แล้วครับ ไปดูคะแนนกันเลย นี่คือคะแนนนะครับ นี่ถือว่าเป็นการเก็บคะแนนครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ในครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นการเก็บคะแนน แล้วก็จะต้องมีการคัดคนออกแล้ว ฟังแล้วสะเทือนใจเหมือนกัน แต่ว่าเกิดขึ้นจริงๆแน่นอนในครั้งหน้าครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยจะต้องกลับไปทบทวนความรู้นะคะ เพื่อครั้งต่อไปเนี่ยเราก็ไม่แน่เหมือนกันว่าเราจะมีคะแนนอย่างไงนะคะ
ใช่แล้วครับ อย่างที่สำนวนไทยเขาบอกไว้ว่า สงครามยังไม่จบ อย่าพึ่งนับศพผู้แข่งขันครับแฮ่
<laughs> เออเนาะประมาณนี้ซึ่งทอฟฟี่เล่นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามนะฮะกับรายการสื่อยอดนักสืบ วันนี้สวัสดีครับ